วันนี้เราก็จะมารีวิวไม้บล็อกนะคะ ไม้บล็อกของเราก็จะเป็นมีหลายแบบหลายชนิดนะ แล้วก็เป็นไข่นะ จะเป็นไม้บล็อกลักษณะอย่างนี้นะ มันก็จะมีอย่างนี้ด้วยนะ ก็จะมีแบบนี้ ก็จะดีมากเลย เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวให้ดูนะว่าเราจะมีเยอะแค่ไหน เราก็ซื้อมากล่องมันก็หายนะ มันก็จะเป็นแบบคู่มา ก็จะมานับกันว่ามีกี่อันนะ ขอโทษนะที่ว่ามี ขอโทษนะ เราไม่ได้เขียนหรอก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 44 อัน 40 45 46 47 48 49 มันหายไปอันนึง มันไม่ถึง 50 ก็จะได้ ดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ วิธีการเล่นเราก็จะชอบต่อเป็นบ้านนะ เราก็จะชอบทำอย่างเงี้ย แล้วก็จะขอเวลาจะเป็นให้เป็นรูปร่างบ้านนะ ก็ได้เป็นบ้านแล้ว ได้เป็นบ้าน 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 เราก็จะมาตกแต่ง นี่ก็จะเป็นประตู เราก็จะทำประตูนะ ก็จะมาเข้าไปในบ้านกันดูกันเลยนะ แล้วก็เข้ามาอยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จะเป็นโต๊ะนั่งนะ นี่จะเป็นโต๊ะนั่ง เป็นที่รับโทรศัพท์ นี่ก็จะเป็นที่นอนนะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย